กินกับโกครับตอนนี้ผมอยู่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีคุณผู้ชมครับมีคนบอกให้ผมมาลองชิมร้านนี้ฮะครัวเบิกบานร้านนี้เขาจะอยู่แถวโรงเรียนนายเรืออากาศขับรถเข้ามาไม่ไกลเองไม่กี่ร้อยเมตรครับเข้ามาแล้วก็ที่จอดรถสามารถจอดรถได้เลยไปกินกันครับ
ชาวสระบุรีแนะนำกันนักกันหนาบอกว่าถ้าเกิดปลาแม่น้ำต้องมาที่นี่เลย ร้านครัวเบิกบานนั่นเอง ร้านนี้เขาจะเด่นเรื่องของปลาแม่น้ำและอาหารพื้นบ้าน ภายในร้านจะเป็นลักษณะนั่งชิวๆรับบรรยากาศ วันนี้ผมและทีมงานอยากจะกินหลายเมนูมากก็เลยขอจัดแบบชุดใหญ่ไฟกับพี่น้องพนักงานจิ้มมาเลยดีกว่าว่าเมนูไหนเป็นเมนูที่แนะนำของทางร้าน มาสิวะเริ่มกันด้วยเมนูแรกผัดเผ็ดหมูป่าในราคาหนึ่งร้อยบาท ตามสไตล์ที่ผมกินแล้วรสชาติก็ถือว่าใช้ได้แต่ไม่ค่อยเผ็ดสักเท่าไหร่และเมนูต่อมานี่คือหมูกรอบคั่วพริกเกลือในราคาหนึ่งร้อยบาทที่บอกว่ากินไปแล้วรสชาติถือว่าดีเลยทีเดียว เป็นเมนูที่อาจจะดูธรรมดาแต่บอกเลยว่ากินแล้วมันมีความอร่อยคู่กับข้าวและนี่คือไก่บ้านต้มมะขามในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทที่เขามาเป็นหม้อไฟแม่เจ้าโวยพอซดไปแล้วรู้สึกว่ามันรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆชุ่มคอดีแท้ส่วนจานนี้เขาเรียกว่าผัดผักรวมหมูกรอบในราคาแปดสิบบาทเมนูนี้สำหรับผมถือว่ามันจืดไปหน่อยครับเฉยๆทางร้านเขาจะผัดมาให้เหมาะกับเมนูเด็กๆแต่เจ๊ลืมไปหรือเปล่าว่าผมมีชายฉกรรจ์และนี่คือปลาทับทิมสามรสในราคาสองร้อยสี่สิบบาทรสชาติดีปลาทับทิมก็มาเนื้อใหญ่ๆแน่นๆกับน้ำสามรสที่เขาทำราดตัวปลามาก็ถือว่ากินแล้วดูมีเสน่ห์เมนูนี้ใครมาทางร้านผมแนะนำเลยครับผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีส่วนสตรีที่มีครรภ์ก็สั่งไปเถอะเพราะดีต่อสุขภาพและนี่คือทอดมันปลากายแปดชิ้นในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมาแบบร้อนๆเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวน้ำจิ้มแล้วก็มีแตงกวาหั่นซอยมา รสชาติเท่าที่กินร้อนๆถือว่ากินดีเลยครับเนื้อปลากายของร้านนี้มันแน่นออกจะเด้งเด้งออกสักหน่อยกินกับน้ำจิ้มถือว่าเข้ากันเข้ากันเมนูต่อมาชุดจิ้มจุ่มหมูในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลองสั่งมาทานดูแล้วมันอาจจะไม่ค่อยเข้าพวกกับอาหารพื้นบ้านไปเลยสักหน่อยแต่วันนี้พนักงานที่มาด้วยมันก็อยากจะกินไอ้เหลาก็ไม่อยากจะขัดใจว่ามันดูสั่งมาแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าพวกกันสักเท่าไหร่จากเท่าที่ลองซดน้ำแล้วลองชิมแล้วสำหรับผมแล้วถือว่าเฉยๆครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสมาอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีคิดไม่ออกบอกไม่ถูกลองมาทานที่ร้านนี้ดูละกันร้านก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งและปิดเป็นเวลาสี่ทุ่มร้านจะอยู่แถวบริเวณสี่แยกต้นแคหรือถ้าเกิดใครมาไม่ถูกลองโทรไปที่เบอร์ศูนย์ แปด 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 หก สอง สี่ เก้า แปด ศูนย์วันนี้กินกับโกไปก่อนแม่โกบอยใส่เสื้อสวยว่ะวันนี้